สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนออนไลน์ในระดับชั้นอนุบาล 3 นะคะ วิชาเสริมประสบการณ์นะคะ เราจะมาเรียนหน่วยเรื่องวิทยาศาสตร์น่ารู้ พืช สัตว์ แมลงค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูทรายได้นำถั่วเขียวนะคะ ถั่วเขียวก็เป็นพืชนะคะ เราจะมาทำการทดลองพืชเต้นระบำกันค่ะเด็กๆ อุปกรณ์นะคะก็จะมีอะไรบ้างคะ นี่ค่ะ เมล็ดถั่วเขียวค่ะ และก็แก้ว2ใบนะคะ แล้วก็จะมีช้อนไว้ตักเมล็ดพืชนะคะ แล้วก็จะมีอะไรคะเด็กๆ โซดานั่นเองค่ะ และก็จะมีน้ำเปล่าค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เราเตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองกันเลยค่ะ
ค่ะ เราจะเทน้ำเปล่าและโซดานะคะ คนละแก้วค่ะ แก้วของใครของมันนะคะ เด็กๆคอยดูนะคะ เราจะใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปในแก้วโซดาค่ะ และใส่ในแก้วที่มีน้ำเปล่านะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าเมล็ดถั่วเขียว แต่ละแก้วมีความแตกต่างกันอย่างไร ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เมล็ดถั่วเขียวที่อยู่ในแก้วโซดานะคะ ก็จะเต้นระบำไปมาเลยค่ะ ส่วนเมล็ดถั่วเขียวที่อยู่ในแก้วน้ำเปล่านะคะ นิ่งสงบเงียบสงบเลยค่ะ เรามาดูความแตกต่างกันอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ ดูกันเลยค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ ถั่วเขียวที่อยู่ในแก้วที่ใส่น้ำโซดาเต้นระบำไปมาเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ เพราะอะไรนะ เรามาไขข้อสงสัยกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เมื่อเรานำโซดาเทใส่แก้วนะคะ แล้วตักเมล็ดถั่วเขียวลงไปจะเกิดการเต้นระบำใช่ไหมคะ ถั่วเขียวเต้นไปเต้นมา เพราะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในโซดานั้น เกิดแรงดันพยุงตัว เมล็ดถั่วเขียวขึ้นไปข้างบน ขึ้นลงขึ้นลงเด็กๆเห็นฟองอากาศไหมคะ นั่นคือฟองก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ที่ช่วยพยุงเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ให้ได้เต้นระบำไปมานั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆคุณครูทรายก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาให้เด็กๆได้เต้นไปพร้อมๆกันนะคะ รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น รำระบำชาวเกาะไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำหลั่งไหล เสียงน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น